บ้านสามหลังนี้นะคะก่อน เนี่ย สีสันสดใส
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พาทุกคนมาที่ไร่ชาลุงเดชนะครับทุกคนนะฮะ ช่วงนี้ก็ คนก็เริ่มมาเที่ยวกันแล้วนะครับผม ก็คนก็เยอะพอสมควรนะครับ ทางขึ้นเมื่อกี้ก็ชันนิดนึงนะครับทุกคนนะฮะนี่ให้ดูบรรยากาศข้างในร้านนะครับผมนะฮะ คนก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับนี่ที่มาเที่ยวกันนะครับผมนะฮะ คนที่มาเที่ยวนี่คือคนที่ชอบธรรมชาตินะครับ ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะฮะ นี่ ที่นี่ก็มีอาหารนะครับผมมีเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็วิวนะครับ ไร่ชาแล้วก็วิวป่านะครับทุกคนนะฮะ
ฮะ
วันนี้นะฮะเรามากินชาเขียวกันครับอันนี้ชาเขียวอะไรครับผมเหมือนกันหมดนะสามแก้วสามแก้วนะ
ใช่ค่ะชาเขียวเย็น
ชาเขียวเย็นนะครับแล้วก็อันนี้ชามะนาวนะครับทุกคนนะฮะ
มะนาว
เรามาถิ่นชาเราต้องกินชานะฮะนี่นะฮะ สหายของเรานะฮะ
สหายค่ะ
พี่ฝนพี่เมย์นะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับผมเป็นพี่แล้ว หยิบเลยครับผมแก้วใครแก้วมันนะครับ
ก็ห้องห้า ห้องมา
เดี๋ยวครับผม เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมวิวนะครับทุกคนนะฮะ แก้วไหนเลือกเอาเลยนะครับ นี่นะฮะ
ห้ากวานน้อย
นี่ทุกคน จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับผมทุกคนนะฮะ นี่ คนมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะนี่นะฮะ ไร่ชาลุงเดชนะฮะดาราก็มากันเยอะนะฮะนี่นะฮะ ให้ดูบรรยากาศแล้วผมจะพาทุกคน ลงไปข้างล่างนะฮะ คนเยอะนะครับนี่นะครับมีอาหารบริการด้วยนะครับผม นี่เราจะลงไปนั่งข้างล่างนะครับ ทุกคนวิวสวยมาก นะฮะนี่นะฮะ ป่าที่นี่สมบูรณ์มากเลยนะฮะธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะนั่งกันตรงนี้นะครับผมมุมส่วนตัวนะฮะ นี่นะฮะ จะนั่งบนพื้นนะฮะ ตามสบายครับผมนี่ บรรยากาศดีๆนะฮะ ที่ไร่ชาลุงเดชทุกคนนะฮะ
ไม่ เราไม่ได้คาดหวังอะไรทั้งนั้นเราเคยกินแล้ว
ไม่ใช่อยากกิฟ
นี่ครับทุกคนที่มาที่นี่อยากจะถ่ายรูปก็ ตรงนี้เลยนะฮะเห็นไหมครับผม นี่นะครับ ตรงไร่ชาตรงนี้นะครับผม นี่นะมีตะ อะไรนะตะกร้า สารนะครับไว้เก็บชานะฮะเอาไว้ถ่าย
ไว้เก็บชา
รูปนะครับ ตะกร้าละ10 บาทนะครับสำหรับเหมือน สมทบนะครับผมทุกคนนะฮะ นี่นะฮะ เดินเล่นกันได้เลยนะฮะกับบรรยากาศ แล้วก็วิวธรรมชาติตรงนี้นะครับทุกคนนะฮะ ตอนนี้ผมก็มานั่งจิบชานะครับทุกคนนะฮะชาเขียวนะฮะ ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ออกจาก เขียวอ่อนนะครับผมนี่ชิมก่อนนะครับว่าเป็นไงบ้าง สดชื่นครับผมหวานนะฮะ ชีวิตขาดหวานไม่ได้นะฮะ นี่แล้วก็ สาวๆของเราครับผมทุกคน
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงนะฮะขอเสียงนะฮะ อันนี้พี่เมย์นะฮะ
พี่เมย์
คนที่สองชื่ออะไรครับผม
พี่แหม่มค่ะ
พี่แหม่มนะครับคนที่สามครับผม
พี่ฝนค่ะ
คนสุดท้ายนี่จะสวยสุดนะครับแต่ว่าไม่ยอมเปิดหน้านะฮะ
ไม่ยอมเปิดหน้านะคะ
ชอบปิดหน้านะคนนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ
มีความลับอะไรเปล่าครับผม
ไม่ใช่ค่ะ หน้าเป็นฝ้าค่ะ
ไม่มีเนาะ นอนหน้าเป็นฝ้า
ใช่อย่างนี้เหรอ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวก็นั่งชิวๆกันครับเห็นไหมครับบรรยากาศดีมากนะฮะ
บอกไหมค่ะ บอกเลย
ไม่จะอู้คนเดียว
ได้แล้ว ได้แค่นั้น ได้
เราเล่น
เอาไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาไหมห้องน้ำมาไปพี่ปิ่งไปฉี่ด้วย
ไอ้
ทุกคน ไร่ชาลุงเดชนะครับตัวนี้สวยมากนะฮะนี่นะฮะฝั่งโน้นก็มีที่พักด้วยนะฮะ ที่พักเป็นหลังเป็นหลังนะครับผมถ้าใคร อยากมาเที่ยวก็ติดต่อได้นะฮะ นี่ฝั่งนี้ครับทุกคนดูวิวครับ ธรรมชาติสุดๆนะฮะ แล้วก็ชาสามารถถ่ายรูปได้เลยฮะตรงนี้นะฮะ
นี่นะฮะ นี่นาย เป็นชาอูหลงนะทุกคนนะฮะ นี่ สวยมาก ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับหรือว่าใครที่อยากมาเที่ยวที่นี่นะครับขอให้เช็คก่อนนะครับว่าเปิดหรือเปล่านะครับให้โทรเช็คก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังว่านะครับสถานการณ์โควิดบางทีก็อาจจะ ปิดอะไรแบบนี้นะครับผมให้โทรเช็คก่อนเพื่อความชัวร์นะครับก่อนที่จะมาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับผมนะฮะตอนนี้ก็ดูวิวครับทุกคน ที่นี่ป่าสมบูรณ์จริงๆนะฮะสวยมากๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดินถ่ายรูปสักนิดนึงนะทุกคนนะฮะ พาเก็บบรรยากาศนะฮะ